ดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเลยนี่ตัวนี้เลย Mech Bunny Titan นะครับ อยู่ในหมวดของ Godly เอ โอ อี ด้วยนะครับ Piercing ด้วย โอ้โห เจาะยิงยิงเจาะนะ Piercing อ่ะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย นะ แรงอยู่ที่ สี่สิบห้า cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ดี พี เอส อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ ออกไปแล้ว แปดหมื่นสองพัน ตัวนะ มา พี่ก็จะเอาไป ห้า ตัวเลยละกัน เออ หลายคนบอกว่านะครับ เอ่อ มันค่อนข้างยากนะโหมดนี้ เออ โหมดบันนี่เนี่ย เอกเนี่ยนะ ก็มาลองให้ดูละกัน ว่าจะไหวหรือเปล่านะ อันดับแรกนะครับ สร้างกรีนไปเลยหนึ่งตัว อันดับต่อมานะครับ สร้างนี่ <laughs> ซานต้า เอาไว้ล่อสตันนะ เออ ลืมหันหน้ามาทางนี้ ก็ หนึ่งก็คือกีนนะครับ สองซันต้า สาม Mech Bunny Titan นะครับ สี่ แอนนอยเซอร์ คาเมล่าแมน ห้า เลเปอร์คอนนะครับ คาเมล่าแมน เออ จัดไปห้าตัว อ่า หลังจากนั้นนะครับ สร้างซานต้าครบสามเราก็สร้างนี่เลย <laughs> เลเปอร์คอนนะ ตัว damage ของเรา อืม ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะ ตัวนี้บอกเลย ไอ้ตราบใดที่ยังไม่โดน nerf นะ พี่ว่าใช้ได้กันยาวๆ <laughs> เออ จากที่น้องๆบอกมานะ <laughs> Godly ตัวใหม่นะครับ Mech Bunny Titan เนี่ย เหมือนมันไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> เออ ที่มันไม่ที่มันไม่ค่อยจะเก่งก็คือว่ามันมันมี slow ให้ มันมี slow นั่นเองนะ เออ เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่ามันจะ slow ขนาดไหน เออ มันไม่ใช่ damage จ๋านะ มันมี slow ด้วย อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะ อ่า อัพไปนะครับ อัพกรีนไป เลเวลสาม อ่า เดี๋ยวพี่จะอธิบายด้วยละกันว่าพี่อัพอะไร ต่อไปพี่จะอัพกรีนพันห้านะครับ เออ อ่า นี่นะครับซานต้าแปดร้อย อ่า ทั้งสามตัวเลยนะครับ เลเวลสี่
And you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but that's alright. I smile, people passing by. Some smile back,
อ่า หลังจากนั้นก็อัพเลยนะครับ เลเปอร์คอน เลเวลสอง อ่ะ ตัว buff buff เป็นตรงนี้แล้วกัน อ่า สร้างตัว buff แล้วก็อัพให้มันหน่อยนะ นี่ buff ลด cooldown แล้วก็อัพไปเลยนะครับ เลเวลสาม เพิ่มความโหดนะ <laughs> พออัพเลเวลสามเสร็จเรากลับมาอัพซานต้าด้วยนะ ตัวละ หนึ่งพัน ทั้งสามตัวเลยนะ โหมดนี้นะครับมีถึงหกสิบ wave เลยทีเดียว เออ เอาเรื่องนะ แล้วก็กิจมีหลายตัวด้วยนะ เออ มาดู <laughs> มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะ เออ น้องๆก็ช่วยลุ้นด้วยละกันนะ ให้พี่ไหว <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวก็จะอัพให้ตันไปเลยนะ
Flying away somewhere far beyond. Keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't do. I feel the wind blowing my face, but that's alright. I smile.
อ่า เลเพอร์คอนตันหนึ่งตัวแล้วนะ
Some smile back, some might not. I'm always looking for
อืม มันต้องจัดตัวนี้แล้วนะ นี่ โอเค ที่จะวางตรงไหนดี โอ้โห มันมองไม่เห็น อ๋อ ให้มันเป็นตัวเขียวๆเหรอ จะวางอยากได้บัฟด้วยอ่ะ อ่า เดี๋ยวหามุมหามุมก่อนนะ โอ้ย วางไม่ได้ หายก่อนละกัน อืม ตายแล้ว หายจีนไปอีกเออ <laughs> เออ อัพจีนแม็กไปเลยนะ พี่จะวางตรงนี้นะ เรื่องของเรื่อง นี่ โอ้โห อย่างเท่ เลเวลหนึ่งนะ โอ้โห ไฟเต็มตัว สวยจัดนะ ลอยได้ด้วย <laughs> โอเค เดี๋ยวอัพซาต้าให้ตันก่อนดีกว่า อ่าพี่ก็อัพซันต้าไปนะครับ เลเวลเจ็ด ตัวนี้เลเวลห้าอ่าเดี๋ยวอัพเลเวลเจ็ดไปเลยดีกว่าอ่ะโอเค หลังจากนั้นนะครับ พี่จะอัพตัวนี้ก่อน สร้าง damage เพิ่มไปก่อนนะ อ่าอุ้ย อ่า โอเค อ่าอัพไปเลยนะเดี๋ยวจะอัพให้ตันสองตัวก่อนตัวนี้ นี่อย่างเท่ <laughs> เออ เอากีนมาไว้ฝั่งนี้ดีกว่ามั้ง เออ อ่า buff ให้มันหน่อยชึบ อ่าแล้วพี่ก็จะอัพ Mech Bunny ละกันนี่เป็นเลเวลสองโอ้โห มีอะไรเกิดขึ้น เห็นไหม มีไฟฟ้ารอบตัวนะครับเออเลเวลสอง สายฟ้าจะออกมารอบตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะ เออ อืม อ่ะเดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดอ่ะเดี๋ยวพี่สร้างเลเวลหนึ่งให้ดูตัวนี้แล้วกัน นี่ เลเวลหนึ่งกับเลเวลสอง ต่างกันยังไง อ๋อเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม <laughs> เห็นไหม ตรงขานะนี่ขาจะมีจะงอยออกมาแหลมๆนะเออโอ้โห นี่คือเลเวลสองนะขาจะมี หนาม <laughs> เออนอกนั้นเหมือนกันหมด เออเอาดิ นี่เลเวลหนึ่งตัวหน้าไม่มีหนามนะอะ ต่อมาเราพี่จะอัพเลเวลสาม หกพันนี่โอ้โห มีอะไรเกิดขึ้น มีข้างๆนะตรงเอวเนี่ยนะตรงเอวระหว่างขามีสายอะไรขึ้นมา เออเดี๋ยวอัพเลเวลสี่ต่อไปเลยละกันนี่ มีอะไรเกิดขึ้นไหมปืนนะอือปืนตรงนี้จะเป็นสีชมพูนี่ เอาเรื่อง ไปเลยนะ เลเวลห้านะครับตันไปแล้วเป็นยังไงเอ่ย มีหูกระต่ายขึ้นมา <laughs> เออเอาสิ อย่างเท่ มีหูกระต่ายขึ้นมาด้านบนนะ เออเลเวลห้า อ่า โอ้โหเดี๋ยวพี่อัด ตัว buff ให้ตันเลยนะโอ้โห อย่างเท่บอกเลย เอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง โอ้โห อ่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาอัพซานต้าให้ตันก่อนนะเออ โอ้โห อืม Mech Bunny Titan นะเออมันก็คือนะครับเครื่องจักรกระต่ายนั่นเองเครื่องจักรกลกระต่ายเออ ดูเป็นแบบล้ำๆอยู่นะ เออ ยิงเลเซอร์นะเลเซอร์นี้มันคือ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะเลเซอร์เนี่ยมันสามารถติดติด slow มอนด้วยนะครับ แล้วก็ มันเจาะด้วยไม่รู้เจาะยังไงนะแต่มันเจาะนะ เออ น่าจะ มันเป็น piercing อ่ะเนี่ยเออเนี่ย นะ มันเจาะทะลุไปด้วยนะเขาว่าอย่างนั้นนะผู้พัฒนา เออ พี่ก็ ไม่รู้มันจะเจาะยังไง <laughs> เออน่าจะมายืนกองกองกันแล้วก็เจาะมั้งเนี่ยเออ อ่าต่อมานะครับพี่ก็จะอัพ นี่เลย สร้างมาอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยว หาเหลี่ยมก่อนนะ
It's been a while since I ran into you on a street.
อ่า โอเค ทำให้ตันไปเลยนะ
Everything is going
อ่าเอาไปพี่ก็จะสร้างอีกตัวหนึ่งแล้วกัน
feeling blue.
อ่า
The rain poured out my face, but that's alright. I smile.
มันอยู่ในบัฟไหมเนี่ย
Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop.
โอเคอยู่ในบัฟ ไปให้ตันไปเลยนะ wave สี่สิบแล้วนะครับโอ้โหไวจัดนะ สังเกตว่าพี่จะ auto skip เลยนะอ่ะ เดี๋ยวพี่จะอัพเลเวลหนึ่งใหม่ละกันเลเวลสองนี่มีขา มีแหลมแหลมตรงนี้ขึ้นมานะเขี้ยวที่ขา อ่าเลเวลสามจะมีตรงเอวตรงนี้นะเกิดขึ้นนี่เห็นปะเอวสายสายไฟนะสายไฟเครื่องจักรเชื่อมกันระหว่างเอวกับต้นขานะ เลเวลสี่ดูที่ปืนนะดูที่ปืนนี่ปืนจะเป็นสีชมพูนะเออ ปืนจะเป็นสีชมพูเลเวลห้ามีเขาขึ้นมานะเดี๋ยวพี่ซูมให้ดู อืมไม่ได้เขาสิเออหูกระต่าย <laughs> เออ อ่าเดี๋ยวสักครู่นะเลเวลห้าหูกระต่ายจะออกมา อืมไม่ถึง
Flying away somewhere far beyond. Keep chasing them and I never rest for a day. It's something I don't
อ่า นะครับ ลองใช้เซตนี้ดูละกันน้องๆนะ พี่บอกเลยว่าน่าจะชิล <laughs> เออ
Passing by. Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but when off I go, pretty afternoon.
อ่า ลองไปใช้กันดูนะครับ
Looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.
อ่า เดี๋ยวพี่ มันถึงไหมเนี่ย
It's up past four, looking at the
มันใช้พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ เออ ไม่น่าจะถึงนะ
It's been a while since I ran into you on a street. I wonder if you moved. Hope everything is going amazing for you, and you're not feeling blue. I feel the rain pour down my face, but
อ่ะ อัพให้ตันเลยละกัน
I smile. People passing.
น่าจะสร้างแค่สองตัวพอ
Some smile back, some might not. I'm always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. God, I'm feeling good. Yeah, but but when off I
อ่ะ โอเค เลเวล สี่สิบเก้า แล้วนะครับ เวฟ ห้าสิบ มาแล้วนะครับ เป็นยังไงน้องๆ ชิลไหม <laughs> เออ อย่างเท่นะครับ อืม มันน่าจะยิงแบบทะลุสะท้อนไปนะ <laughs> เออ อ่ะนะครับ พี่จะสร้างตัวนี้ตัวหนึ่งละกันนะ อ่ะเรียกไปคอนไปให้ครบเก้าตัว หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะหายซันต้าทิ้งละกัน แล้วก็จะสร้าง โอ้เสียดายอะนะ มันไม่พออะ
I keep dreaming, but my dreams keep flying away. Somewhere far beyond.
สร้างกีนอีกตัวหนึ่งแล้วกัน อันนี้เอาสตองนะ เออ
I don't do.
อ่ะ ตัวนี้อ่ะ นี้ละกันนะ ไม่ได้บัฟก็ไม่เป็นไรอ่ะ
People passing by.
โอเค อย่างเท่ นี่อัพตันไปเลยนะ เออ โอเค น่าจะแบบนี้แหละ นี่นะครับ โอ้โห สวยจัด สวยจัดนะครับ ของมันต้องมีนะครับ Mech Bunny Titan พี่บอกเลย <laughs> เออ แต่ช่วงนี้ราคายังแรงอยู่นะ บอกเลยว่าหลักหมื่นเจมขึ้น เออ
It's been a while since I ran into you on a street.
โอ้โห
I wonder if you
เลเซอร์เรียบนะครับ นี่สามเลเซอร์ไปเลย จัดไปจัดหนักจัดเต็ม เอาดี กิดก็กิดเหอะออกมาเถอะสักที <laughs> เออ นะ ก็อยากให้น้องลองเซตนี้ดูละกันนะ ไหวชิวไหวชิว นะ
Always looking for a shade when it's hot. I've been low key and I'm trying to stop. Got down feeling good. Yeah, but but and off I go. Pretty afternoon, it's
อ่า นะครับ กระโดดเล่นไปเลย โอ้โห เวฟห้าสิบสี่นะ สร้างเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ น้องชาย <laughs> ไม่ต้องไปดูมันก็ได้นะ นี่กระโดดฆ่าตัวตายไปเลย <laughs> เออ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ วิ่งเล่นได้แล้วนะครับ นี่ตายก็ได้เนี่ย ตุ้ม <laughs> เออ นะ แพ้ให้มันรู้ไปนะครับ Godly ใหม่นะเนี่ย เออ โหดขนาดนี้ <laughs> นะครับ จริงๆมันก็คือตัว slow นะ ที่มี damage ด้วยนะ นี่ เออ โอ้โห อ่า เลือดบอสนะครับ Rabbit Rabbit Toilet สิบเอ็ด เอ็ม ไหลเป็นน้ำ เจอ slow ไปสองตัวนะครับ เดินไม่ค่อยจะออกเหมือนกัน เออ เอาดี เออ เจอกีนกับ ก๊อตใหม่นะ เออ สวยจัด โอ้โห
Dreams keep flying away. Somewhere far
สม สมอย่างที่ผู้พัฒนาบอกว่า อื้อหือ มัน มันมีเอฟเฟกต์ที่ยอดเยี่ยมมาก ดูสิ โอ้โห บินได้ด้วย นี่นะครับ โอ้โห สิบเจ็ดนาที ยี่สิบเก้า วินะครับ กด auto กด auto skip ตลอดเลยนะ ฝากด้วยแล้วกันน้องชาย ฝากอะไร <laughs> ฝากซื้อตัวนี้เหรอ <laughs> เออ ฝากกด กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้พี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ เอาไปลองดูแล้วกันนะเนี่ย Godly ตัวใหม่ อย่างเท่ <laughs> กระโดดไปทีนี่